พระศรีอารย์ มหาศาสดาโลกคนต่อไป จะเดินทางมาที่ดาวเคราะห์โลกเนี่ยก็ตอนที่โลกมีภัย และตอนเนี้ยทั่วโลกกำลังมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พระศรีอารย์ต้องเดินทางมา และมันคงไม่ต้องรออีกกึ่งพุทธกาลหรอก ป่านนั้นโลกคงไม่เหลืออะไร หลายคนบอกว่าต้องรออีกกึ่งพุทธกาล โอ้โห ป่านนั้นนี่คงไม่เหลือซากอะ ตอนเนี้ยถ้าคุณดูข่าวรอบโลกจะเห็นถึงปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ ถ้าคุณติดตามข่าวเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะ จะเห็นว่าตอนนี้หนักมาก แต่ถ้าคุณไม่ติดตามข่าวนี่ก็คงไม่เห็นอะ ถ้าดูแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้ในประเทศไทยนะ มันก็เห็นแต่ข่าวแบบ ไร้สาระบ้าง มีสาระบ้าง และก็ข่าวซ้ำๆอะที่มันไม่เป็นประโยชน์อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่พระศรีอารย์ต้องเดินทางมา ก่อนกึ่งพุทธกาล ก่อนกึ่งพุทธกาล และต้องบอกว่าตอนเนี้ยมันคือยุคของพระศรีอารย์แล้ว พระศรีอารย์ได้เดินทางมาแล้ว และไม่ใช่มนุษย์เพศชายเป็นนักบวชอะไรเงี้ยเหมือนที่มนุษย์เข้าใจ แต่ทีเนี้ยยุคของพระศรีอารย์ จะไม่เน้นการบวชในรูปแบบเดิมอีกต่อไป จะเน้นที่ความเข้าใจเป็นหลัก เพราะพระศรีอารย์บรรลุธรรมมาพร้อมความเข้าใจ มาโดยความเข้าใจและไม่ได้บวช เข้าใจในทุกอย่าง เข้าใจในหลักสี่ข้อที่เป็นหัวใจของ อริยสัจสี่ หลายคนไปยึดอริยสัจสี่เป็นหลัก ถามว่าถูกต้องไหม มันก็ถูกต้องนั่นแหละ แต่ หากตราบใดที่คุณไม่เข้าใจหลักสี่ข้อที่เราพูดถึงอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือ ธรรมชาติ ธรรมดา เหตุผล และวิทยาศาสตร์ หลักสี่ข้อเนี้ย ถ้าคุณเข้าใจทุกอย่างถึงแก่น แท้เนื้อในใจกลางที่ลึกสุด คุณจะเข้าใจอริยสัจสี่ได้ดีขึ้น อริยสัจสี่หนทางแห่งทุกข์ การดับทุกข์ หลักการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่เข้าใจในธรรมชาติ ธรรมดา เหตุผล และวิทยาศาสตร์ คุณจะไม่เข้าใจหรอกว่าเหตุแห่งทุกข์คืออะไร และการดับทุกข์ต้องทำยังไง อันนี้มันคือหัวใจเลยนะ ที่พระศรีอารย์ค้นพบ และเข้าใจในหัวสี่หัวข้อนี่แหละ ถึงได้ตรัสรู้แล้วบรรลุธรรม เป็นพระศรีอารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุคของพระศรีอารย์จะไม่เน้นการบวชแบบเดิมอะ เพราะอย่างนั้นอะมันไม่ได้อะไรเลย เราผ่านในทุกขั้นตอน การเรียนรู้ในทุกขั้นตอนมาอย่างหนักอะ จึงเข้าใจทุกอย่างดีว่า แท้จริงแล้วนะความจริงของทุกสรรพสิ่งคืออะไร และมันไม่จำเป็นที่ต้องไปยึดติดกับรูปแบบเดิม เพราะการยึดติดในรูปแบบเดิมนั่นแหละทำให้มนุษย์เข้าถึงความจริงแท้ของแก่น ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุคของพระศรีอารย์จึงเน้นความเข้าใจ ในหลักที่ถูกต้องเป็นหลักสำคัญ จะไม่มีแบบว่ากฎระเบียบ มีวินัยกฎวินัยมีอะไรที่แบบว่า มันเป็นข้อจำกัดที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นตีกรอบขังตัวเองเอาไว้อะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาว่ากันใหม่ในทั้งหมดทั้งสิ้น คนที่ยังยึดติดในรูปแบบเดิมอยู่นี่ก็คงแบบ ถ้าคุณไม่ยอมปล่อยตัวเองเดินออกมาจากกรอบที่ขังตัวเองเอาไว้เนี่ย คงไปต่อยากแล้วล่ะ